ครับวันนี้จะมาถ่ายรีวิวนะครับ เครื่องคั้นน้ำส้มรุ่น สองพัน ขีด อี นะครับ จากบริษัท World Machine PSL นะครับ นะครับ ตัว โถใส่เปลือกจะเป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ นะครับ ปกติจะเป็นพลาสติก แต่ตอนนี้จะมีเรื่องปัญหาเรื่องอย.ทางเราก็เลยต้องแก้ปัญหาโดยถ้าเป็นสแตนเลสนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ เครื่องเดินเงียบและนิ่งมาก นะฮะ นะครับ นิ่มนะครับ คือส้มนะครับจะถูกไหลจากนี้มาก่อนนะครับ มันจะไหลเข้าบล็อกเนี่ยบล็อกจะมาทำหน้าที่ผ่า ผ่าครึ่งส้ม ส้มจะถูกแยกเป็นสองฝั่ง สอง สองซีกนะครับ เพื่อมาคั้นน้ำส้ม แล้วถามว่าน้ำส้มจะขมไหมนะครับ การ ตัวนี้นะฮะ การที่เขาคั้นเนี่ยเขาไม่ได้คั้นแบบ บล็อกชนบล็อกเลยนะครับ บล็อก เบ้าชนบล็อกเนี่ยเขาไม่ได้ชน เขาจะมีระยะห่างอยู่ประมาณมิลสองมิลก็เทียบเท่ากับคือ เปลือกส้มนะครับ เราเราคั้นเราบี้นะครับ เราไม่ได้บี้เปลือกด้วยทำให้รสชาติไม่ขมนะฮะ โอเคนะฮะ รายละเอียดสวยนะครับ